กูเจอมนุษย์ป้ามาหลายแบบ แต่กูไม่เคยเห็นมนุษย์ป้าตัวไหนที่เลือนได้เท่านี้มาก่อนเลย และในวันนี้กูได้สุ่มแชทโลกเข้ามาเจอมนุษย์ป้าปากแซบ
เปิดไมค์ดิ ป้าแม่มึงอะ
อ้าวอีป้านี่แล้วเป็นเลยอะ
กูป้านี่แม่มึงนี่เรียกว่าอะไรหญิงชราใกล้ลงโลง
ปากเด
ไม่เปิดไมค์ดิทำไมเปิดไมค์ไม่ได้วะ คืออะไรอ่ะคนดังเหรอไม่รู้จักเลย ไอ้หนุ่มเป็นคนดังเหรอฮะไอ้หนุ่ม ดังไฟ
ฮะอะไรมึงว่าอะไรนะว่าอะไรนะทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาดิมาดิ
หลังจากนั้นอีป้ามหาภัยนี่ก็กดเริ่มเก็บ ข่าวด่วนกับซิกกี้ซิกกี้ในวันนี้นะครับขณะนี้มีลิงบาบูนเมายาคุมหลุดออกจากสวนสัตว์หากใครพบเห็นโปรดระมัดระวังตัวเพราะคุณอาจโดนจับทำผัวก็ได้นะ และในเกมนี้เราก็อยู่กันใน map
เอาดีๆไอ้
แน่นอนว่าระดับรุ่นใหญ่อย่างกูก็ต้องลงวงฟ้าอยู่แล้ว เดี๋ยว ป้า
ป้าเป็นเหี้ย
และหลังจากที่ลงถึงพื้น กูฟาร์มแป๊บ หอ กูเข้าใจนะว่าอีป้าดาวอะ
แต่พวกมึงโดดได้ยังไง
โอ้ยชุบหน่อยดีโอ้ยรออะไรอ่ะ ไม่ชุบกูนะอีห่ามึงโดนกูแน่
มึงก็เอาใจเย็นๆสิอีกูคนนะอีไม่ใช่เดอะแฟตรีบไปหาพ่อ
เฮ้ยทุกคนว่าเราเล่น บาเลตดีป่ะถ้าอยากให้เราเล่นกดคำว่าเยี่ยมมาถ้าไม่อยากให้เล่นก็ไม่ต้องกด เย้ทุกคนอยากให้กูเล่นได้เล่นให้ดู
เอา
แล้วมึงจะถามหาพ่อมึงเหรออีป้า
หลังจากนั้นกูก็ได้นั่งฟังอีป้ามันบรรยายไปเรื่อยไม่รู้ว่าจะแพร่มทำอะไรนักหนาหลังจากนั้นกูได้แวะยิงหัวพวกกีกี้ตัวประกอบไปทีละตัวสองตัว
เฮ้ยลดราคาไปซื้อของแป๊บตบมันมากมันไม่ดีเลยมันทำให้สุขภาพฟันเสียมันทำให้ฟันเสีย
เสียงกรีดของอเจ้าช่างเร้าใจแม้นไฉนจะกรีดไปหาพ่อมึง
ไม่ให้ไปเล่นแล้วเว้ย
กูถามจริง
สันนิบาตแดกเหรอ
EP นี้อับปีเสียยิ่งนัก เราควรพักนอนผ่อนไม่งอนหนา ไว้เจอกัน EP หน้า แม่ชบา แลรักษาเบ้าตา วาจาเอ่ยเอาล่ะเพื่อนใครชอบ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กูด้วยนะเว้ยเพื่อนอยากให้มี EP ต่อไปหรือว่ารู้สึกอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะเว้ยเพื่อนเดี๋ยวกูไปอ่านขอบคุณมากนะเว้ยที่ดูจนจบแล้วเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย